และแล้วผมก็มาถึงที่หมายนะครับ ก็เป็นหมายตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองขึ้นไปดูนะครับ ว่ามันมีตัวไหมเนาะก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านเลยนะครับสำหรับคนที่จีคนที่มีใจรักในการ หาปลานะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ ฟ้ามืดๆสลัวๆนะครับยังไงก็รอชมเนาะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้สำหรับช่องผมด้วยนะครับและขอบคุณสำหรับที่ชมช่องเสิร์ชหนุ่มชาวดอยนะครับ ผมขึ้นเลยนะครับเนื่องด้วยไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับมันอบอ้าวมากเลยครับ แต่ว่าผมใส่ชุดนี้ครับเห็นหมานหมานนะครับชุดนี้หมานมากครับชุดสไปเดอร์แมนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันต้นไม้เลย ผมจะเห็นนะครับ ลองซัดดูเนาะลองซัดดูนะ ใส่ใช้ได้อยู่ครับลองซัดดู ลองดูลองดู โดนไหม ไม่น่าโดนครับ ไม่น่าโดน เอาโดนครับโดนโอ้คิดว่าไม่โดน <laughs> โดนครับพี่น้อง พี่นานะครับโดนครับ ไซส์ก็ใช้ได้อยู่ครับไม่ถือว่าใหญ่มากครับ สามขีดน่าจะได้ครับ ก็ต้องเอาแต้มไปก่อนนะครับ เพิ่งมาถึงครับ ก็ต้องเอาแต้มนึงไว้ก่อน ไซส์ใช้ได้เลยครับ สามขีดมีแน่นอนครับผม ได้แล้วครับหนึ่งแต้มนะครับสวยๆครับอื สามขีดก็เอาครับโอ้โห <laughs> นิดเดียวครับใต้ท้องครับผม เกือบไม่ได้ตัวครับ เดี๋ยวผมขอโยนปลาที่รถเลยนะครับอึ๊บอ่าเดี๋ยวลุยต่อเลยครับผม ผมเห็นนะครับตัวหนึ่งนะครับ ตัวแดงๆครับลองสัตว์ดูนะครับ ลองสัตว์ดูนะ ลองดูลองดู โดนไหม โอ้โอ้โดนครับโดน โดนครับพี่น้อง โดนครับตัวแดงๆครับ ตัวแดงๆมันมันเนี่ยผมเห็นมันแต่หัวครับ เห็นมันแต่หัว คือมัน มันอยู่ในมุมที่ยิงยากหน่อยครับ โอ้ ได้แล้วครับ อือ โดนกลางกลางตัวเลยครับ โอ้ โอ้โอ้ได้แล้วครับ โอ้โหแต้มที่สองมาแล้วนะครับพี่ๆนะนะ ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ครับ ไซส์ครึ่งโลมีแน่นอนครับห้าขีดครับผม แต้มที่สองมาแล้วว้าว ถือว่าโอเคเลยครับตัวนี้ พี่ๆนะนะ มาแล้วครับ มันมันอยู่ในตำแหน่งนี้ครับคือผมยิงมันต้องโดนแค่นี้ครับเพราะว่ามันอยู่แบบนี้ครับ เอาละครับแต้มที่สองผ่านไปแล้วนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอแกะปลาไว้เลยนะครับ หลังจากที่ผมนั่งได้แป๊บนึงนะครับได้ตัวที่สองนะครับ ฝนมันก็เริ่มตกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอไปหลบฝนก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลุยใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอลงต้นไม้ก่อนเลยนะครับ เอาละครับพี่ๆน้าๆครับ หลังจากที่ฝนตกเสร็จนะครับ ต้นไม้ก็เปียกนะครับมันไม่มีพาดบันไดครับผมก็เลยว่า เดี๋ยวจะลอง เดินเลาะหาดูเนาะก็ได้สองแต้มนะครับ มาแป๊บเดียวนะครับผมได้สองแต้ม ก็เดี๋ยวลองนั่งดูสักแป๊บนึง ไอเดินเลาะดูว่าพอจะเจอตัวไหม ก็ไม่รู้ว่าจะเจอตัวบ่นะครับเพราะฝนมันรินตลอดเวลาเลยครับก็ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวผมก็ลองเดินดูหาผลผลงานดูเนาะถ้ามีไงเดี๋ยวเรารอติดตามชมกันครับโอเคครับไปกัน เห็นหัวมันโผล่ครับ รู้ด้านไหนไปด้านไหนเลยเนี่ยลองซัดดูนะ ลองดูลองดู ลองดูนะครับ อ้าวโดนครับโดนโดนครับเห็นแต่หัวโผล่ครับ โอ้ ลองดูครับ ได้แล้วนะครับ แต้มที่สามเข้ามาแล้วนะครับ เอาแล้วครับ คลองแล้วครับงานนี้คลองแล้วเอาลุดลุดลุดมาลุดมาเออ มาแล้วครับ เห็นโผล่มาแต่หัวครับเลยซัดเลยครับ อืมอืมหลุดมาแล้ว แต้มที่สามมาแล้ว ตัวไม่ค่อยใหญ่หรอกครับพี่ๆนะนะครับ ที่นี่ครับมันก็มีจะมีแต่ไซส์เนี่ยครับไซส์สี่ห้าขีดนี่นะครับ ก็ยังดีที่มีตัวให้ยิงครับ พอได้อยู่ครับ ผมเห็นมันโผล่แค่หน้าครับผมเลยซัดเลยโอ้โห เข้าแก้มเลยครับนี่สามขีดได้ครับตัวนี้ครับ ก็ไซส์กำลังกินนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวผมขอเก็บปลาเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวลุยกันต่อเลย ครับพี่น้อง ก็หลังจากที่ได้ตัวที่สามแล้วครับ เห็นแต่ตัวเล็กครับ เดี๋ยวย้ายหมายเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะไปทางนู้นนะครับ ลองไปดูว่าจะมีผลงานต่อไหมนี่ก็รอรับชมนะครับ ผมเห็นนะครับตัวนึงใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ลองสัตว์ดูนะ ลอง ลองดูลองดู ลองดูนะ ลองดูลอง ยังอยู่นะครับยังอยู่ ลองสัตว์ดู ลองดูนะ ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ยังอยู่ ยัง ยังอยู่ โดนไหมเนาะโอ้ใส่วิ่งอยู่ครับโดนครับโดน โดนครับ โดน โดนครับ แต้มที่สี่แล้วนะครับ โอ้เข้าปากมาเลยครับ เอ้าติดเลยครับนี่ เอาแล้วครับแต้มที่สี่แล้วนะครับ แต้มที่สี่แล้ว มีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนะครับนะนะพี่ๆนะนะ ก็ถือว่าได้แต้มนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสี่ขีดนะครับ สี่ขีดได้เลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อือหือเข้าคางเลยครับ เข้าคางเลยครับพี่ๆนะนะ สามขีดน่าจะได้ครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมขอเก็บปลาแล้วลุยต่อเลยแล้วกันครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ <laughs> เอาแล้วนะครับ คาที่เลยครับตัวนี้พี่น้อง คาที่เลย โดนหัวเลยครับตัวนี้ครับ มาถึงปุ๊บได้ยิงปั๊บเลยครับ ใช่ไหมพี่ <laughs> โอ้โห ไซส์สวยครับ ไซส์สี่ขีดครับผม อย่างน้อยสามขีดแน่นอนครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาปลาไว้นะครับ ลุยต่อเลยครับ โดนตรงนี้เลย เห็นนะครับ เดี๋ยวลุยต่อเลยครับ เดี๋ยวลองสัตว์ดูนะครับ ลองสัตว์ดู ตัวไก่นะครับ โอ้โหหงายท้องแล้วครับพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่ครับ ใช้ใช้ได้ครับประมาณสามขีด โอ้ย ก็เอาแล้วครับ ตอนนี้ ตัวเล็กก็ต้องเอา น่าจะประมาณ แต้มที่ห้าแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ แต้มที่ห้าแล้ว ก็ถือว่าได้แต้มนะครับ เท่าไหร่ก็เก็บก่อนนะครับ เก็บแต้มไปเรื่อยๆครับ โอ้สองขีด กลางลำตัวเลยครับ เห็นครับ เดี๋ยวขอปลาไว้แล้วก็ลุยต่อเลยครับ ดูนะนะครับ ลองซัดดูนะลองซัดดู โดนไหม เหมือนจะโดนนะครับ โอ้โดนครับโดน โดนแล้วครับ แต้มที่เจ็ดได้แล้วมั้งครับนี่ ไซส์น่าจะสี่ขีดครับพี่พี่นะนะ ไซส์น่าจะสี่ขีดได้ครับ ถือว่าได้แต้มแล้วนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับว่าที่ผมไม่ได้ถ่ายทำฉากขึ้นนะครับเพราะว่า ฝนมันตกด้วยครับฝนมันรินตลอด เดี๋ยวผมขอปลาวางเลยนะครับแล้วก็ลุยต่อเลยนะครับ เห็นนะครับโดนตรงกลางนะครับลุยต่อเลย แล้วผมก็มาถึงที่หมายนะครับเดี๋ยวผมจะปีนต้นนี้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลย ก็ได้หลายตัวแล้วนะครับก็ลองมานั่งดูว่ามันจะมีตัวเพิ่มอีกไหม ก็อย่างเดียวไงรอดูนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มไหมเนาะ แต่ว่าจุดนี้ผมยังไม่ได้มายิงนะครับ ขึ้นต้นไม้ครับไม่ต้องใช้บันไดครับเนี่ยครับ ขึ้นต้นไม้เลยครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวติดตามชมด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ มันอยู่ใต้น้ำครับ อยู่ใต้น้ำไปลองซัดดูไหมเนาะ ลองเนาะลองเนาะลองเนาะ ลองลองดูนะพี่น้องลองลองลองดู มันอยู่ใต้น้ำครับ ลองดู ใส่วิ่งอยู่โอ้โดนครับโดน <laughs> ผมคิดว่าไม่โดนฟุกอีกแล้วครับพี่น้อง ฟุกอีกแล้ว <laughs> มันอยู่ใต้น้ำครับผมเห็นแค่เงาเงาครับ ผมก็เลยไม่มั่นใจว่ามันจะโดนไหม ซัดเผื่อไว้ น่าจะเป็นศอกครับ เป็นศอกเลยครับเผื่อไว้ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้แล้วนะครับโอ้โห โดนปาก <laughs> โดนปากครับพี่น้อง พี่นานะครับโดนปากมาเลยครับ อย่าหลุดเด้อ อืมโดนปลายจมูกมาเลยครับพี่พี่นานะ ถือว่าฟุกครับเนี่ยครับ เพราะว่า มันอยู่ในน้ำครับเราเล็งเนาะ เราก็เลยไม่มั่นใจครับ ก็ต้องขอโทษพี่นานาทุกท่านด้วยนะครับเวลาที่ผมขึ้นหมายผมไม่ได้ถ่ายครับเนื่องด้วย ฝนมันลินครับฝนมันลินตลอดเวลาเลยครับ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้เลย โอ้โห นี่เลยครับพี่นานะนี่ เข้าจมูก ทะลุใต้ท้องมาเลยครับ อืแบบนี้ไม่หลุดครับ ทะลุเหงือกเลยครับไม่หลุดแน่นอนครับ เดี๋ยวไงผมขอปลาไว้เลยนะครับนี่ก็เป็นแต้มที่แปดแล้วนะครับ แต้มที่แปดแล้วโอเคครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ผมเห็นตรงนั้นนะครับลองซัดดูไหม ลองซัดดูเนาะลองซัดดูเนาะ ลองดูนะครับลองดู ไซส์สวยครับลองดูลองดู ลองดูนะครับโดนไหมโดนไหมโอ้สายวิ่งอยู่ครับโดนครับ โดนอยู่แล้วครับพี่นะนะครับ น่าจะเป็นแต้มที่เก้าแล้วนะครับตัวนี้ครับ แต้มที่เก้าของผมละ โอ้ยายาโอ้ย <laughs> เข้าในกอหญ้าเลยครับพี่นะนะ โอ้ ว่าแล้ว คิดไว้อยู่ ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยครับ อืม ไซส์ใช้ได้อยู่ครับผมว่าสามขีดมีแน่นอนครับตัวนี้ อืมมาแล้ว ปลามันลอยไม่ดีครับมันอยู่ใต้น้ำครับเราก็ต้องยิงเผื่ออย่างเดียวนะครับ จริงๆนะครับผมก็ยิงพลาดบ่อยนะครับไม่ใช่ไม่พลาดนะครับยิงพลาดบ่อยอยู่แต่ว่าผมไม่ได้เก็บฉากนั้นไว้ครับผมก็เลือกแต่ฉากที่โดนครับก็ต้อง เอ่อขอบอกพี่นานๆครับจริงๆผมไม่ได้ยิงแม่นขนาดนั้นนะครับ ก็ทุกคนยิงก็ มีพลาดมีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาครับสำหรับนักยิงครับ อ่าโอ้โหโอ้โห โอ้ใต้ท้องเลยครับ นี่สามขีดได้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลุยกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวขอโยนปลาไว้ข้างล่างเลยนะครับ ผมเห็นนะครับตัวหนึ่งลองลองซัดดูนะลองดูลองดูลองซัดดูนะครับ ลองซัดดู อืม โอ้วิ่งนี่วะ <laughs> วิ่งครับวิ่งวิ่งครับคิดว่าไม่วิ่งนะครับ อือผมคิดว่าไม่วิ่งซะแล้ว แล้วอีกแต้มก็มาแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นแต้มที่สิบของผมแล้วนะครับ เป็นแต้มที่สิบของผมแล้ว ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆนะนะครับที่ยังรับชมนะครับ ผมก็ดีใจนะครับที่มียอดไลค์ยอดติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ดีใจมากๆนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ๆนะๆทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณมาอย่างยิ่งมาณที่นี้ด้วยเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับแดงๆนะครับตัวผู้ครับสีแดงๆ โดนใต้ท้องเลยครับ ผมก็เล็งไว้เยอะครับจริงๆน้ำมันไม่ได้ใสนะครับแต่ว่าก็เล็งไว้เยอะอยู่ครับ แต่ถ้าเล็งตรงก็อาจจะไม่โดนครับไซส์ครึ่งโลครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแต้มที่ไม่เก้าหรือว่าก็สิบนะครับ จริงๆก็น่าจะกลับบ้านได้แล้วแหละครับแต่ว่ามันวันนี้ผมไม่ได้ขายของครับเนื่องจากพายุมันเข้าเนาะ ผมก็เลยไม่ได้เลยมีเวลาเยอะครับเดี๋ยวนั่งรออีกสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับ อือหือโดนใต้ท้องเลยครับไส้ทะลักเลยครับพี่ๆนะนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไซส์สวยครับไซส์สี่ห้าขีดครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวขอเอาปลาไว้เลยนะครับเดี๋ยวค่อย ลุยกันต่อเลยครับ และแล้ว ก็มาถึงเวลาที่ผม จะต้องหยุดการยิงนะครับเพราะว่า ผมเองก็ยิงได้เยอะหลายตัวมากเลยนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ทำฉากขึ้นต้นไม้เลยนะครับผมทำฉากยิงอย่างเดียวแล้วครับวันนี้ครับเพราะว่า มีเวลาเยอะครับก็เลย ยิง ก็ถือว่าปลาขึ้นดีอยู่นะครับ แต่ไม่ขึ้นเหมือนวันก่อนนะครับก็ถือว่า ได้แต้มอยู่ครับ ก็ได้อยู่ประมาณ น่าจะสิบแต้มนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ดีเลยครับโอ้โห พวงเลยครับก็หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่าเก้าแต้มครับ เก้าแต้มนี้ก็น่าจะอย่างน้อยๆก็ เกือบสามโลได้ครับ จับดูว่าหนักอยู่นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ วันนี้ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับถ้านานาท่านใดนะครับดูแล้วถูกใจนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมได้หาคลิปใหม่ๆดีๆมาให้พี่ๆนานาทุกท่านได้รับชมเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณสักห้าโมงนะครับพระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขอลาเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่บ้านเลยนะครับ มาแล้วบักลา มาแล้ว Fish Fish ลูกสาวครับลูกสาวคนเล็กครับ Fish พี่พี่ พี่พี่ Fish เฮ้ยเฮ้ย Fish อืม กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็ได้ปลาเยอะอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครดูแล้วถูกใจก็ ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้รับชมนะครับขอบคุณนะครับ